สวัสดีค่ะ ก็วันนี้เหมียวก็จะมาอธิบายเกี่ยวกับเรื่องยาทาเล็บนะที่ ได้บอกเพื่อนๆไปแล้วทางเฟซนะคะ ก็อันนี้ เป็นยาทาเล็บเกล็ดอัญมณีเสริมดวงชะตานะคะ แค่ทาชีวิตคุณก็เปลี่ยนได้ ซึ่งอันนี้เหมียวลองมากับตัวเองนะ อ่าอันนี้เหมียวก็จะมา จริงๆแล้วมันมีเกือบ กว่า สี่สิบห้าสิบ ขวดนะ แต่นี่แค่ยกตัวอย่างก่อนแล้วกันนะ นี่แค่ส่วนหนึ่งนะ นี่นะ อืม ก็จะมาแนะนำอันนี้เป็นแม่เหล็กแห่งความรักนะคะ เดี๋ยวเหมียวขออ่านโพยก่อนนะ แม่เหล็กแห่งความรักก็สำหรับเหมาะกับคนที่ว่ามีแฟนอยู่แล้ว แล้วก็อยากใกล้ชิดกันมากขึ้น หรือว่าคนที่ยังไม่มีแฟนอ่ะ ก็อยากจะมีแฟนเหมียวก็จะแนะนำขวดนี้นะ นี่ นะแม่เหล็กแห่งความรัก แล้วก็สำหรับ ความรักหวานชื่นก็ เหมาะกับคู่รักที่ว่าทะเลาะกัน ที่ช่วงนี้ทะเลาะกันบ่อยอ่ะ ก็คือเหมียวจะแนะนำให้ทาขวดนี้นะ จะได้รู้สึกแบบว่าทะเลาะกันน้อยลง พูดกันดีขึ้น อะไรประมาณนี้ แล้วก็ คนรักคนหวงนะคะ ก็ จริงถ้า คนรักคนหวงก็จะทำให้จากแฟนที่ไม่หวง ให้เขามาหวงเรานะ แต่ว่าข้อเสียของมันก็คือ บางคนแพ้เกิดอาการคลื่นไส้ปวดหัวเหมือนคนแพ้ท้องอ่ะ ก็จะไม่แนะนำเพราะว่าคุณจะไม่เขาเรียกว่าอะไรคน คุณไม่เหมาะกับ อัญมณีชนิดนี้นะคะ ก็เหมียวแนะนำให้เฟี้ยงลงน้ำมันให้ให้คุณแล้วก็ให้โทษนะคะ ซึ่ง เกี่ยวกับความรัก จริงๆเกี่ยวกับความรักมันมีประมาณ หกถึงเจ็ด ชนิดนะ แต่ที่แนะนำก็คือแนะนำแค่สามขวดนี้ แล้วก็ สำหรับ ใครที่ชอบเล่นหวยเล่นการพนัน อะไรอย่างนี้เหมือนไหมคะ <laughs> แล้วไหมคะชอบแทงหวยใช่ปะ อันนี้จะเป็นมือขึ้น มือขึ้นก็เหมาะกับว่า ให้โชคดี มีโชคมีลาภนะคะ เหมียวก็จะแนะนำให้แบบว่าทาคู่กับคนนี้ มีโชคไม่คาดคิดนะคะ ก็อย่างเช่นใกล้วันหวยออกแล้ววันที่สิบหก ทาสองขวดเนี้ยนะ รับรองมีสิทธิ์ลุ้น แล้วก็สำหรับพ่อค้าแม่ค้า ที่ขายของไม่ดี ขายของไม่ค่อย ขายของไม่ค่อยได้นะคะ เหมียวก็จะแนะนำอ่ะ คุณส่งเสริมธุรกิจ ส่งเสริมธุรกิจเสร็จ แล้วก็เกิดการเพิ่มสายงาน พอเพิ่มสายงานเสร็จนะ คุณก็เรียกลูกค้าโดยทาขวดนี้ พอทาขวดนี้เสร็จ อยากให้ลูกค้ากลับมาซื้อกินซื้อใช้ของเราอีก คุณก็ทาขวดนี้ เขาเรียกว่าอะไรอะ สี่ขวดนี้สำหรับพ่อค้าแม่ค้าเลยนะ สำหรับใครที่ขายของผู้หญิง อ่ะผู้หญิงขายของผู้หญิงนะคะ ก็เนี่ยแนะนำให้ทาเนี่ย เนี่ยทั้งหมดเนี้ยห้าขวดเนี้ยเหมาะกับพ่อค้าแม่ค้าอ่ะอย่างเช่นผู้ชาย ขายรองเท้าผู้ชายก็ให้ผู้ชายทาขวดนี้ เพราะอะไร เพราะมันไว้สำหรับดึงดูดเพศเดียวกันให้มาซื้อของโดยคุณทาคู่กับ สี่ถึงห้า ขวดเนี้ย ถ้าใครสนใจอยากได้คำแนะนำเพิ่มก็ปรึกษาเหมียวได้โดยโดยตรงนะ ทุกช่องทาง อันนี้เกี่ยวกับการค้าขาย อ่า ส่วนการเงิน การเงิน เงินสะพัด เงินคุณเงินไม่ขาดแคลน เก็บเงินอยู่ เงินไหลมาเทมา อ่า สำหรับ คนที่แบบช่วงนี้การเงินไม่ค่อยสะพัด ฝืดๆเคืองๆนะ ทาตัวนี้เงินสะพัด พอเงินสะพัดเสร็จก็ไม่อยากให้เงินขาดมือนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้ พอเงินไม่ขาดมือเสร็จก็อยากให้เงินไหลมาเทมาใช่ไหม ก็จะเป็นตัวนี้ ตัวนี้ แล้วก็พอเงินไหลมาเทมาอีก อยากแต่เก็บเงินไม่อยู่ใช้เงินเก่งก็ให้ทาตัวนี้ แต่ข้อแนะนำก็คือขวดนี้ให้ทาได้เฉพาะเล็บเท้าห้ามทาเล็บมือนะคะ ส่วน เรื่องอื่นๆ อ่า มียาทาเล็บเกี่ยวกับ คนที่ลดน้ำหนักไม่สำเร็จ แนะนำเลย แนะนำเลย ขวดไหนเอ่ย ขวดไหนเอ่ย ขวดนี้ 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 จะสีคล้ายๆกัน อันนี้คือส่งเสริมธุรกิจ อันนี้คือลดน้ำหนัก ขวดมันจะคล้ายๆกันนะ ก็คือถ้าใครสนใจอ่ะ ติดต่อเหมียวได้นะคะ มีทั้งการเงิน การงาน ความรัก ธุรกิจ แทบทุกอย่างเลย แล้วก็อ่าอย่างนักศึกษา ตั้งใจอยากจะเรียนจบหรือแต่ว่า อยาก ให้ผลสอบออกมาดีก็ได้สอบอะไรเงี้ย ก็ทาอันนี้ ผลสำเร็จ ผลสำเร็จทาคู่กับตัวนี้นะคะ ก็คือเราอะตั้งใจที่ จะสอบให้ได้เกรดดี อ่ะ อ่านหนังสือแล้วก็แล้ว แต่อยากให้ผลสำเร็จนั้นออกมาดีใช่ไหม ทาคู่กันเลย ตั้งใจเสร็จแล้วผลสำเร็จออกมาดี คือยาทาเล็บเนี่ยมีหลายอย่างมาก อันนี้แค่แนะนำเฉยๆนะ แค่ส่วนหนึ่ง ก็คือ แต่มันมีมากกว่านั้น ซึ่งมีมากกว่า จริงๆมีเกือบร้อยกว่าขวดนะ แต่แนะนำแค่นี้ก่อน แล้วก็ถ้าใครสนใจก็ติดต่อเหมียวได้ที่ไลน์ที่เฟซหรือ ห้ามโทรนะ ไม่ว่างรับโทรศัพท์นะ ก็เหมียวทิ้งรายละเอียดไว้แล้วกัน เพราะเวลาใกล้หมดแล้ว แล้วเดี๋ยวใครที่ว่าใครที่สนใจก็ติดต่อผ่านมาได้ทุกช่องทางเลยนะ เดี๋ยวทิ้งไว้ ใต้โซเชียลแล้วกันนะ ก็ตอนนี้ก็ บอกไปแค่นี้ก่อนละกัน มาอธิบายคร่าวๆสำหรับใครที่สนใจนะ ก็ยังไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะคะ ยาทาเล็บเสริมดวงชะตาค่ะ แล้วอ้อที่สำคัญขวดละสามร้อยนะคะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย แม่ค้าก็ทาแต่ยังไม่ได้ล้างเลย บ๊ายบาย